สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้ม บ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ ยามมื้อเช้า 7 โมงครึ่งพี่น้อง ตะเว็นพวมขึ้น สาวตุ้มก็แต่งโตไปทำงานเนาะ ใส่เกิบกุบกับบัดหนึ่งแล้วออกจากบ้าน มาพ้อตะเว็นพวมขึ้นก็เลยถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน แสงทองรับท้องฟ้าเนาะพี่น้อง เสียงนกโบยบินออกจากฮัง ไปหาอยู่หากินแล้ว สาวตุ้มก็ไปคือกัน พ้อดอกไม้งามๆ ก็อดใจสิถ่ายมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ หลงเสน่ห์ดอกไม้พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆ สีสันสดใสพี่น้อง เห็นแล้วมันงาม แตกต่างกันออกไปคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ สีก็ถูกใจ รูปลักษณ์ก็สวยงามเนาะ ดอกนี่มันคือดอกฝิ่นนี่แหละพี่น้อง ขาดแต่เป็นอปอเป็นหน่วยอยู่ทางลุ่มเท่านั้น คันมีหน่วยนี่ว่ามันดอกฝิ่นนั่นแหล้ว มีสีส้ม สีแดง สีชมพู งามงาม เห็นบ่ สาวตุ้มนี่หลงเสน่ห์เลย ย่างกายสวนดอกไม้นี่ โอ้ย ออกมาชื่นชม นี่คือการ์ตูน คือปากกบเนาะพี่น้อง คือจั่งกบยิ้ม กบการ์ตูนน่ะนะ เคโล เคโล เขาว่า อันนี้ก็ดอกสีเหลือง ขอบๆ ก็เป็นสีม่วง งามแตกต่างกันออกไปพี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกผสมกันเนาะ ก็มีเนี่ย ผสมกันกับดอกสีม่วงว่าหนึ่งหั่น แล้วก็ยังสิมีดอกสีเหลืองนำเด้ ยามมื้อเช้าฝนตก มันก็ชุ่มฉ่ำเนาะ น้ำ ได้น้ำได้แดด โอ้ย พากันชูช่อไสวรับแดดรับลมเนาะ เบิ่งแหน่สีชมพูออกสีส้มๆ เนาะ มีหลายดอกหลายอย่างพี่น้อง สีขาวนี่ก็งาม คือจั่งดอกอันเยอเบรา แต่ว่า Sao Tum บ่ฮู้จักดอกชื่อดอกไม้ มีหน้าที่เบิ่งอย่างเดียว ชื่อมันบ่ได้ไปสนใจนะ มันงามหลาย สาวตุ้มอดใจบ่ได้ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องได้แบ่งปันมาให้ชื่นชมเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์สาวตุ้มแล้วก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม กดติดตาม โอ้ยเนาะ ลิ้นพันกัน อย่าลืมกดติดตามเด้อ กระดิ่งสีดำนำ จั่งสิเห็นคลิปสวยๆงามๆ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ